5 6 7ข้างมาค่ะโอ้โหสูดลมเข้าลึกๆนะ ปอดเราจะได้สะอาด 7 4 5 6 7 8คิ้วเบาๆ4 5 6 7 8ข้างมา1 2 3 4 5 6 7 8เล็กคอค่ะหลัง1 2 3ปลายเท้าทิ่ม4 5 6 7 7หยิบไปปล่อยแขนตามสบาย5 6 7 8ลงมา1 2 3 4 5 6 7 8ขยงนะคะแขนขึ้น1 2 3 4อัดนิ่งไว้ค่ะ5 6 7 8ข้างข้าง ข้างหน้าก้นเดิน1 2 3 4 5ปลายเท้า ส้นเท้าก้มลงไป ออกขาขึ้นมาค่ะ ตบตบตบ แขน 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 ท้ายถอย ก้มหัวลง ให้ต้นคอนะคะตัดเส้นกลางหลังไม่เกิน ด้านข้างมา5 6 7 8ข้างมา5 6 7 8เชิดได้สุดกัน5 6 7 8ฝ่ามือประกบกันศอกชิดแอนไปเชิดหน้า2 3แอนไป4 5 6 7 8แขนลงนะคะมือนี้เก่งไว้นะขย่งเชิดหน้า1 2ขย่ง3ขย่ง4ขย่ง5ฝ่ามืองอ6ตั้งไว้7 8เยี่ยมมากค่ะเอาสูดลมเข้า5บิดลำตัว6 7 8 5ลงมานะคะผลักหน้าตัวเอง มือกับหน้าไปคนละทางผลัก เร็ว สลับ อ้าว ดูซิใครถูก เฮ้ยผิด เก่งมากเอาสูดลมเข้า4ครั้ง ให้เกิดทักษะเอาเข้า เร็ว สามเก่งมาก สุดท้ายเสียงเชียร์ให้ดังเลย ขอบคุณสมาชิกทุกท่านค่ะ ขับรถดีๆนะ